เอาละครับผม ตีที่หนึ่งฮะ ทำไมแยกกันลงอย่างนี้ดีน้องบ้าว ตีที่สองอะ นำทีมมาโดยบุนิก ลงอยู่ทางด้านเคคาบาชิบา แล้วตีที่สามอะเอาแล้วยังไงฮะตะวันเจอใครไม่รู้สเปกแก๊กไปหนึ่งคนฮะแล้วก็ต่อยต่อยต่อย โอ้โหแล้วก็ลุมต่อยเรียบร้อยฮะสอบหนึ่งหนึ่งฮะเก็บโดนเรียบร้อยไป แล้ว ต้ม ต้นน้ำอะเอาแล้วมันจะเจอกี่แล้วรู้จังหวะนี้กี่กี่ล้วงไปฮะ ท่านเอฟวิ่งมายังไงไม่รู้แล้วก็ โอ้จะตายจะตายให้ได้แล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โห และกี่ล้มไปอย่างนี้และเรียบร้อยฮะกี่โดนซ้ำไป เอาแล้วยังไงฮะ ปอนเก็บไปหนึ่งฮะ เหมือนจะช่วยๆกันอยู่ฮะตอนนี้ เอาละฮะ เหมือนตะวันจะวิ่งลงไปชาร์จฮะแต่จังหวะนี้โดดลงมาเสียเลือด แล้วจะไหวหรือเปล่าตะวัน แล้วยังไงจังหวะนี้สอบหนึ่งหนึ่งเหมือนจะไม่รู้นี่เก็บอุกฟ้าไปหนึ่งแล้วเก็บเจ็ดเจ็ดไป แล้วยังไงฮะ ทางหน้าตีปอนก็ยังอยู่เข้ามาเอาเหมือนปอนจะตายแล้วเกิดใหม่ทันทีฮะ เอาละฮะเริ่มตรงนี้เริ่มนัวกันแล้วฮะระวังด้วย แล้วก็ทางด้านตะวันฮะ ขึ้นสโคปสแนปยิง แล้วล้มไปหนึ่งฮะ แล้วก็เก็บไปหนึ่งฮะ เออปอนก็ต้องฟาร์มกันใหม่แล้วฮะตอนนี้ เอาแล้วเหมือนตรงนี้จะมีศัตรูฮะตะวัน ตะวันวิ่งมาอย่างนี้ตะวันจะโดนชนเอานะกระโดดหลบไปหนึ่งทีฮะ ยิงก้นนะตะวันบอกมึงจะไปไหนมานี่ โอ้โห ขับรถสบายตุยเลยนะ แล้วเหมือนปอนจะ วิ่งขึ้นมาหากีฮะกีกี้แล้วตะวันล้มไปหนึ่งฮะ ชิบหายนะเจอรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วก็เรียบร้อยฮะตามสูตร กีกับปอนจะต้องหา วีพีแล้วล่ะครับตอนนี้ เดี๋ยวเหมือน มารูดี้ก็จะเก็บไปได้เหลือแต่เหลือศัตรูอยู่นะ สบายสบายฮะ เอาแล้วตรงนี้เหมือนลงอ่างจะเจอคนฮะ แล้วยังไงลงอ่างยืนง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอปาระเบิดไปฮะแล้วก็ไม่โดนฮะมาโลเก็บไปหนึ่ง พี่ครับผมสร้างห้องอีกไหม ได้นะถ้าเราจะสร้างอีกก็ได้นะ ลงอ่างยิงไปหนึ่งฮะแล้วยังไงฮะ ทางดามาโลก็ช่วยยิงฮะตอนนี้ เอาเอาฮะแล้วยังไงฮะ แล้วชาร์จบาเตอร์ไปลงอ่างจังหวะนี้อุ้ยโดนสวนมาเจ็บหนักเอาละการนะ แล้วยังไงโอ้โห เกือบไปแล้วฮะ ไม่ลงอ่าง เมื่อกี้นี่เกือบโดนสวนมาเกือบล้มนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตายตามสูตรไปฮะ เรียบร้อย อืม มาไม่ทันน้อง มาไม่ทันห้องอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีห้องต่อไปอยู่ ผมเพิ่งมาแล้วจังหวะนี้ เอส พี เอส ก็ยิงสแนปยิงฮะแล้วก็ชาร์จบาร์เตอร์รอ แล้วยังไง วิ่งมากันสองคนอย่างนี้ ได้หรือเปล่าแล้วยิงเจ็บหนึ่งแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเข้าแดงล้วนๆแต่ไม่ตายเฮ้ย โอ้คือโดนคนนี้เหรอ ไม่ตายฮะโอ้โห เรามาดู พี เอส กันบ้างโดนลงมาอย่างนี้แล้วยังไงปอนกับจี ใช่หรือเปล่ามาชุดอย่างนี้ และโดนยิงแล้วเรียบร้อยฮะโอ้ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เอาปอนกับกีจริงด้วยฮะ <laughs> เอาฮะสามคนนี้ก็คบกันดีฮะต้องไปเป็นทีม เอาแล้วจังหวะนี้นอนแอบอยู่ตรงนี้ฮะมาล่อ มาล่อได้เก็บไปหนึ่งอีโวนะ เอาแล้วเหมือนจะมีคนเจอ หรือเปล่า และแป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 ะโดนวีเอสยิงฮะ แล้วยังไงพันยาฮะตอนนี้เราก็เหมือนเจอสกายเลอร์และเรียบร้อยหรือเปล่า และเรียบร้อยฮะ เจอทางด้านมูนิกยิงไปมาแอบอะไรตรงนี้ และเหมือนทางด้านตี้ของหัวฟูก็พยายามที่จะดันเข้าวงมาฮะ ราชาดมผงก็กำลังเจอนัวแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โหเจอตี้ย่องมา ย่องมาออ่างฮะเก็บไป สามตี้รวมๆและยังไงฮะจังหวะนี้สเปรย์สเปรย์ โอ้โห โอ้ เหมือนมารูรี่กำลังจะเจอทางซ้ายทางขวาเข้าฮะและสกายเลอร์ฮะ โอ้ยังไงโอ้ปอเจอถูกมะตอนนี้ซ้ายขวาหน้าหลังมาเต็มฮะแล้วกีใช้มีดบินปลาฮะ กียังไงกีกีล้มไปอีกหนึ่งฮะโอ้โหเจอนัว และตะวันเพิ่งลงมามีปืนพกฮะและเรียบร้อยเก็บ ไปหนึ่งฮะแต่ว่าต้องรีบเก็บปืนนะ แล้วก็เจเรียบร้อยครับโอ้โห เจอโถมอย่างหนักฮะ ที่ผมไม่ชุบเลย และลงมาอย่างนี้ยืนนิ่งฮะนี่ให้ยิงหัวแล้วยืนนิ่งฮะ และยังไงฮะโอ้โหเจอนัวฮะโอ้โหตีหัวฟูแบบ ไม่รู้มาเมื่อไหร่ฮะโบบาโบบาซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดครับ แล้วก็ เหลือโอโอคนเดียวนะฮะตัวนี้เรียบร้อยฮะเก็บไปอีกหนึ่งตี้ฮะชนะตี้ที่สอง เอาละฮะเหลืออยู่ สองตี้สุดท้ายฮะ คาดว่าตี้ที่สองน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ เออ เนี่ยยังไงและยังไงฮะเจอสเปรย์อย่างนี้จัวแจ๊จัวแจ๊ เอาละฮะเหมือนจะมาสเกลให้เพื่อนนะฮะตรงนั้น และเหมือนเพื่อนจะรู้แล้วฮะว่าอยู่ข้างบน แอบไว้ฮะแอบไว้ฮะเอาพวกนี้ก็ตามก้นคอมในวงมาฮะ และยังไงหนึ่งสองสาม ฟุก ฟุกร้อนฮะแล้วก็เจอสเปรย์แล้วก็ ชาร์จบาสเตอร์เอาเรียบร้อยฮะโอ้โหนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่ก็เลือดเหลือครึ่งหลอด เดี๋ยวก็ยังไงฮะหนึ่งสองสามน่าจะตาย แล้วเหมือน โปรบอสวิ่งฉีกขวาเข้ามาแต่มันโล่งซะเหลือเกินแถวนี้ แล้วยังไงฮะ อ่ามีมีฟาร์มของและเรียบร้อย เรียบร้อย จบอีกหนึ่งเกมครับ เหนื่อยฮะ